แล้วโดนแล้วถ้ามึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาลูก ประเดิมก่อน ประเดิมก่อน สัก สิบลูก ดูลางชิมลาง เฮ้ยแป๊บนึงนะ
เกลือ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 
อ่ะสิบลูกมาแล้ว สิบลูกโอ้โหไม่มีเฮียอะไรดีเลย ร้อยลูก ร้อยลูกได้ปูหนึ่งถุงอะลุงผมเฮียสภาพ ไอ้ขยับไปยี่สิบแล้วกันนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ฮะเฮียแม่งมาแต่โซนบนเลยสัตว์ ไอ้เหี้ย ไม่ได้มีความรู้สึกว่าดีเลย ขยับสูงสุดแบบแม็กซิมัมสามสิบ ยี่สิบเนี่ยกำลังดูดีหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่แบบ สามสิบลองดูดิ มาหน่อยเหอะไอ้เหี้ยแบบให้เซอร์ไพรส์เร็วๆอ่ะแบบมาเร็วๆ เหี้ยมันจะมาจริงวะ ยี่สิบห้า เออลองเบสกลางๆไหม เค็มปี สามสิบศูนย์สามสิบศูนย์ผมว่ากลางๆยี่สิบห้า ลองดูลองอยู่ยี่สิบห้า ทีละสิบไหมคะทีละสิบเหรอ ที่ทีละสิบรู้สึกว่า เออทีละสิบแหละ ไปเหี้ย นี่กูต้องไปฟอกไตเนี่ยจบจากเนี่ย กูกูต้องไปฟอกไตแล้ว ไอ้เหี้ยสิบห้าลูกแล้วมันมีเศษ ว่าการกูไม่ดีแล้วว่ะ เปลี่ยนจุดยืนบ้าง ขยับ ขยับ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 ดวง แป๊บนึงขอเปลี่ยนดวงเลยปะไปขอพรยัง หกเก้าไปเลยเพิ่งเริ่ม เหี้ยเหลือแปดร้อยเก้าสิบลูกแล้ว โดนแดกไปร้อยสิบลูกแล้วไอ้เหี้ยเงียบจิ๊บ ร้อยมาแน่ๆ ไปไหนดีวะ หกเก้าห้าสิบ เฮียกูศรัทธาในแลนด์เว้ย ไอสัตว์กูศรัทธาที่กูเกิดเว้ย เปิดข้างรถนี่เลย เฮีย ต้องมาบ้างแหละไอสัตว์ นี่กูเอารถมาล่อขนาดนี้เลยนะเว้ย มาต่อ ใครเปิดใครส่งเพลงเจ้าแม่กวนอิมมา ส่งมาทำไม ขอพรไปแล้วขอพรไปแล้วครับ ลุงรอเปิดจำนวนเดียวกันเลยไหม ไปบางนาดิลุงบางนาเลยเหรอ ขอขออีกเก้าสิบลูกนี่ขอรอดูก่อนตรงเนี้ยขอดูแลนนี้กัน เก้าสิบลูก เฮียโซนล่างนี่คือเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ ว่าแปลกว่ะ เฮีย เงียบกิ๊บ เออเฮียร้อยลูกสักทีไปไอ้สัตว์ ร้อยลูกทีนึงเอ้ากูอยากรู้จริงๆมันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ แฟชั่นมันหนึ่ง ร้อยลูก เฮีย เอาดีๆ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เฮีย โอ้โหตายถามหาเลยเนี่ย ถ้าเปิดต้องเปิดเยอะๆอันนี้จริง ออินเลยไหมลุงเจ็ดร้อยห้าสิบไปเทหมด ไอ้เหี้ย อีกอีกสิบลูกพออ่ะตรงนี้อีกสิบลูกถ้าไม่ดีเดี๋ยวกูไปบางนาเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงโดนกูหวดแน่ เดี๋ยวมึงโดนกูหวดไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยของจริงว่ะ ขอไปบางนาแล้วกัน เหี้ย น่ากลัวว่ะ ไอ้สัตว์นี่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบลูก เหี้ยน่ากลัวจัด อุ้ยขนลุก อุ้ยขนลุก ไม่ได้ตื่นเต้นนะไอ้เหี้ยเกลือจัดเกลือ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  เกลือชิบหายเลย หายเลยโอ้ยจบนี่กูต้องไปหาหมอแล้ว เหี้ยเปลี่ยนไต สงสัยต้องเสียไตสักข้างอะมั้งไอ้เหี้ย เพื่อลดอาการเค็ม จัด เหี้ยหัวจะปวดว่ะ คนแม่งไม่มากระดวงอะเนาะ แม่งก็ไม่มีเหี้ยจริง ร้อยร้อยห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบสองห้าร้อย สองพันลูกไม่ออกเลย อีเหี้ย โอ้ มาแล้วบางนายสัตว์ เฮ้ยเหี้ยมาพอดี <laughs> ขอกำลังใจเดี๋ยวเฮ้อ ฮัลโหล
ไง
เออ
หืม
เกลือเกลือเกลือ
เป็นอะไร <laughs> เปิดแล้วเหรอ
เกลือเกลือเกลือยังยังไม่จบเลยแต่สองร้อยห้าสิบลูกคือเงียบจี๊บ
ได้อะไรมาได้ชิ้นส่วนยัง
หืม ได้แค่แฟชั่นชิ้นเดียว
ชิ้นส่วนรถ แฟชั่นเหรอนะ
ชิ้นเดียว
<laughs> เออเอาใหม่เอาใหม่ต้องลองย้ายๆหรือไม่ก็สลับเวลาเวลาช่วงนี้มันเหมือนไม่ค่อยดีมั้ง
เอาดีๆมันมีเวลาด้วยเหรอ
อืม มันต้องมีช่วงเวลา
ช่วงเวลาอะไรอีกอะ
ก็ช่วงเวลาแบบไม่ใช่ตอนเนี้ยเออ ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้อะไม่รู้ว่ามันแล้วแต่คนอะ
แล้วแล้วเปิดช่วงไหนได้
ช่วงแบบดึกดึกหน่อย
ดึกดึกหน่อย
เออ
โอเคโอเคดึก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 หน่อย
ไม่ก็ไม่ก็ถ้าอยากถ้าถ้าอยากเปิดเลยก็เปิดไปสักครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็เปิดหมดเลย
ลองก่อน
จบจบไป
โอเค จบจบไปได้เธอ
เออจบจบไป สู้ๆนะ
ขอขอขอกรจกัน
เอ้า เออขอให้ได้แบบชิ้นส่วนเครื่องยนต์เยอะๆแล้วก็เอามาขายต่อนะคะ
อันหลังไม่ค่อยดีนะ อันหลังไม่ค่อยดี
โอเคไหม
โอเค
เออเอาขายมาได้ดีๆเลย
โอเคขอบคุณครับ
โอเคฮะ
แล้วพวกมึงหมาเหี้ยอะไรกันวะ เปิด โบ เอ้ามาไอ้เหี้ยจบจบกันไปบางนาเฮ้ยไอ้เหี้ยบางนาต้องตรงนู้นนี่ว่าลืม แป๊บนึงแป๊บนึง เอองง เจ๊ว่าเกยตอนเฮ้ยมึงก็ลานอะไรเหี้ยอะไรกันขนาดนั้นนะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเหี้ยมึงจะหมาอะไร เหี้ย เนี่ยกูหันไปมีแต่หมาไอ้สัตว์มึงดูกระชาที่กูจะเปิดก่อนไอ้เหี้ย แต่โคตรลั่น อ่ะเปิดใครใครบอกเมื่อกี้เท่าไหร่นะสักสามสักห้าสิบไปเฮียลองขออีกห้าสิบถ้าสมมุติอีกสองร้อยลูกไม่ได้สองร้อยห้าสิบลูกนี่ไม่ได้กูเปิดห้าร้อยเลยจบโอเคไหมไปเฮียกูจะเป็นคนเดียวในแก๊งที่ไม่ได้ชิ้นส่วนเลยเหรอวะว่ากูจะเป็นคนเดียวในแก๊งที่กูไม่ได้ชิ้นส่วนเลยเหรอวะมีสลีปเหรอเปิดยี่สิบโลออกขอแบบแผ่วๆไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือห้าร้อยผมทีเดียวเลยเดี๋ยวผมรวดเดียวเลยผมขอไปทียี่สิบนะห้าร้อยออกเลทนี่ปาไปจะห้าร้อยเลยไอสัตว์ไม่มาชีวิตติดคอนเทนต์ไม่ได้เอออันนี้ติดคอนเทนต์ไม่ได้นะกูบอกก่อนนะเว้ยแอดมินดูอยู่ปะชีวิตกูติดคอนเทนต์ไม่ได้นะอันเนี้ยอันนี้ติดคอนเทนต์ไม่ได้นะกูไม่ได้อยากได้คอนเทนต์อันนี้โอเคไหมเออไม่ไม่ต้องปรับ rate จังหวะนี้ได้ไหมขอร้องนี่กูไม่ติดคอนเทนต์นี้ไม่ติดตลกอ่ะเนี่ยอันเนี้ยเจือนแล้วเนี่ยรอจะสี่ร้อยลูกนี่เงียบกิ๊บเลยนะเจือนนะเนี่ยออกห่างรถไหมเออเฮียมึงไปไกลๆดิรถเฮียสัตว์กูเตรียมรอกูเตรียมเพลงรอฮะเฮียอาการกูแย่มากเลยนะตอนเนี้ยไปทียี่สิบลูกก่อนดิค่อยๆลงน้ำไม่มีพวงอะไรแล้วเฮ้ยไม่ตลกจริงอะเนี่ยกูไม่ตลกจริงอะเนี่ยใจคอกูไม่ดีเลยนะเนี่ยค่อยๆเปิดแฟชั่นมาสองเฮ้ยเฮ้ยอาการเริ่มมาอาการเริ่มดีไอ้เหี้ยไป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 อาการเริ่มดีมีแฟชั่นแฟชั่นมาเยอะขึ้นแต่ขอชิ้นส่วนคาเนี่ยคานี้ได้ไหมยี่สิบอะดีแล้วโดดลงน้ำไปเปิดเดี๋ยวก็ตายห่าอีกเฮ้ยทียี่สิบเริ่มแล้วอาการเริ่มดีนะดีก็เหี้ยแล้วตัดสภาพ อย่าไปคิดอะไรเยอะเปิดชิวๆเปิดเพลงโมซาร์ทฟังแล้วแบบ ชิวๆไม่ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็ต่อไป ห้าร้อยลูกไม่มีอะไร เดี๋ยวมันก็ออกมาการันตีหนึ่งอยู่แล้วห้าร้อยลูกนี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวยี่สิบลูกสุดท้ายมาแน่นอน อันนี้ได้แล้วการันตีหนึ่งแล้วอันนี้การันตีแน่ๆใช่ไหม อันนี้การันตีหนึ่งแน่ๆใช่ไหม อันนี้การันตีหนึ่งแน่นะไอ้เหี้ยห้าร้อยลูกการันตีหนึ่งอันอ่ะรอดู ห้าร้อยลูกการันตีหนึ่งอัน มาหนึ่ง ไหนวะ ไหนไอ้ใครวะการันตีวะ ต้องเปิดห้าร้อยลูกถึงได้ ตื่นลุง อีเหี้ยไหนๆก็จะเจ๊งแล้วให้แม่งสุดๆไปเลยแล้วมึงบอกกูนะเว้ยแชทว่ามันดีหรือไม่ดี มึงเตรียมนะเดี๋ยวกูจะอ่านแชทแล้วเดี๋ยวกูใส่ทีเดียวเลยไอ้เหี้ยไหนๆก็จะเจ๊งแล้ว มาไอ้สัตว์ใส่ไปเลยเหี้ยวันไว้กันไป เอาวันไว้กันไปกูอ่านแชทเดี๋ยวกูอ่านแชทกูปิดทุกอย่างเลยกูอ่านแชทเอา เกลือดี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 กล่องรถแปดดีวะวะอุ๊บได้มาสามเฮ้ยเอาเอาดีเอาสาระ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 ไอ้เหี้ยสามได้สามน่าจะสามอ่ะดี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 ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียเฮีย สามเฮียเฮียสามเฮียสามเฮียอะไรวะ ฮะ ไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ย กูเริ่มไม่รู้สึกที่หน้าเลยวะ กูชาเลยวะ อย่างชา อย่างชาไอ้เหี้ย จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยพันลูก พันลูกไม่มีสัก ลูกที่เป็นกาชาคาเลย กูลองทุกสูตรอีเหี้ย สิบลูกยี่สิบลูกสามสิบลูกยี่สิบห้าลูก ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นอกจากกาชาแฟชั่นห้าอัน ไอสัตว์ ถ้าเปิดพันลูกได้แน่ๆ ก็เดี๋ยวอาการก็เหมือนแบบเมื่อกี้ไอ้เหี้ยห้าลูกการันตีหนึ่งอันชัวร์ ชัวร์เลย เหี้ยชัวร์เลยเป็นไงล่ะ กรีดออกมา มันไม่ใช่เวลาเปิดละงูงี้ ใช่เหรออ่ะเราต้องเปิดอันไหนวะไอ้เหี้ยลุ้นของแรๆเลย มาเปิดเงินก่อนละกันตอนนี้มีหมื่นสองนะครับเหี้ยเปิดแม่งให้หมดไหนๆก็จะเจ๊งแล้วไอสัตว์เปิดแม่งให้หมดเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่ก็ หักล้างกันไป หักล้างกันไปมีได้เงินเท่าไหร่ สี่แสนตีตีไปสองหมื่นแล้วกันหักสองหมื่นสี่แสนสาม ตัวกูวิววิวเลยวะไอ้เหี้ย เอาจริงๆปะ วิวจัดเลยตอนเนี้ย น่าจะเนิร์ด รู้สึกจะรู้สึกจะมืดไงก็ไม่รู้ ไอ้เหี้ย อันนี้มันการแตกไม่ค่อยสำคัญ เงินแดง เปิดบอลสองพันรู้ดีดีดี ไม่มีสูตรการันตีเหมือนจะเป็นโล น่าจะมืดมืดเลยอ่ะไอ้เหี้ย มืดมนเลยตอนเนี้ย หน้าเนื้อผมชาหมดเลยว่ะแจ๊ดเอาจริงปะ ไอ้เหี้ยไหนๆก็จะเจ๊งแล้ว หน้าซีซีนะ อย่าดม เราชิ้นส่วนเลยครับไม่มีเหี้ยอะไรให้ <coughs> ทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย อ่ะเธอบอกอะไร สิบห้าก้อน การไปดูก่อน มูดเปลี่ยนเลยเหี้ยไหนๆก็จะเจ๊งแล้วเปิดแม่งเลยเก้าสิบร้อยเก้าสิบโต๊ะลูกเนี่ยไอ้เหี้ยเจ๊งไปเลยสัตว์ ไหนๆก็เจ๊งอยู่แล้วแม่งก็คือเจ๊งอยู่แล้ว เหี้ยนี่ไงเจ๊ง ไอ้สัตว์เจ๊งกว่าเดิมกระบงอีกไอ้เหี้ย เข้าไปอีกหนักเข้าไปอีก หนักๆไปเลย อีเหี้ย ไฟเบสามเม็ด กล่องตีอาวุธสามสิบแปดอัน ปูนสามสิบแปดถุง อุท้อว่ะ คุ้มเยี่ยๆเลยลูก ลูกได้ไวเบสามครับ ช่วงใหม่ๆโฟกัสจริง กูมาทำอะไรที่นี่เหี้ย กูอยากกลับบ้านไอ้สัส กูอยากกลับบ้านอ่ะ ไม่อยากเปิดแล้วอ่ะ ไม่อยากเปิดอะไรแล้วอ่ะตอนเนี้ยเหี้ย กูไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะอยากลา stream ไปก่อนนะครับวันนี้ทุกคนนะครับกูไปดีกว่าไอ้เหี้ย ไปนอนจะดีกว่า ตัด น่าจะดีกับกูชีวิตกูสุดละตอนนี้ ไปนอนดีกว่าไอ้เหี้ย ตื่นมาทำไมเช้าเช้า stream ทำไมเร็วๆ ไอ้เหี้ย สภาพ ดูดิ ดูของในตัวกูดิ เหี้ยถามใครบอกว่าเติมพันลูกก็ไม่เชื่อ มึงเชื่อกูไหม นึกว่าไปฟาร์มมาเหี้ย ใครบอกก็ไม่เชื่อสภาพแบบเนี้ยเปิดเลิฟกาชาเพิ่มไหมลุง มันเกลือยังจะเปิดอีกเหรอพี่ ใครบอกเปิดสามร้อยลูกก็ยังไม่เชื่อเออพี่จะให้ผมเปิดกันอีกเหรอ เจ๊งขนาดนี้ นี่ถ้าการลงทุนนี่บอร์ดพี่ติดลบรัวเลยรัวเลยนะแบบล่วงกาวเลยนะ เฮีย โอ้ มือมือนี่เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยแบบไม่มีแรงเลยนะกล้ามเนื้อนี่อ่อนแรงไปเลยอะไอ้สัตว์ เหี้ยเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแล้วช็อตเนี้ย สุดท้ายก็ได้แค่ยืมเขาสินะไอ้เหี้ยรถคันเนี้ย เก็บของแล้วไปจกปูนทะลุง ใกล้ทะเลมันเก็บ จังหวะนี้บูปากต้องมาแล้ว ผมเก็บตังค์ไปทำรถนะดิผมอยากได้ ซี แปด เปิดรับไป จะเปิดรับอีกเหรอ ซาวเสียงส่วนรวมทุกทุกคนก็ให้มาเยอะแล้วนะ มันผมกลัวเจ๊งอีกรอบผมไม่อยากเปิดแล้วดิ เฮียเปิดยิ่งเปิดยิ่งท้ออ่ะ ลุงเมียจะไม่ไปเปลือง ได้เงินเขียวมาประมาณสี่แสนสามครับ มีเงินอยู่ประมาณสองหมื่นประมาณหมื่นกว่าสองหมื่น วัดอีกเหรอ กลางคืนวัดอีกเหรอ เฮียไม่อยากเปิดแล้วอ่ะ พอแล้วอ่ะพอเลยอ่ะ